เมืองไทยรบเกอร์ไม่ดีคอยเกอร์ไม่ดีมาเกอร์ไม่ดีไบเกอร์ไม่ดีเหมือนกันเบเกอร์ดีอิมอร่อยคนเขาเลืองเลือกันนอทั้งเหนือใต้ยสำหรับที่มาของร้านเบเกอร์รายนี้นะครับมาจากหนุ่มน้อยอายุ1 5 1 6เองอ่ะเขาเรียนรู้จากผู้เป็นแม่แล้วก็เอามาทำเองปรากฏว่า พอเรียนรู้เสร็จสับทั้งสูตรทั้งลไยเนี่ยขายดีมากขายดีมันเทน้ําเทท่าขายตั้งแต่บ่ายยันมืดค่ำรุปว่าโรเกอร์คอยเกอร์ไปเกอร์มาเกอร์ไม่มีอีกแล้วที่นี่มีแต่เบอร์เกอร์เป็นอาหารอินเตอร์ที่ทั่วโลกรู้จักใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ใชครับผมทํากับมือ <laughs> ชีวิตต้องสู้ความรู้ของเรามีน้อยโอ,โอ้แม่เหนื้อกลอยสู้ไม่ถอยที่ได้เกิดมาทุกทุกอาชีพที่ทำที่หาก็เพื่อครอบครัวของข้าเอาไว้วันหน้าชีวิตข้าจะดีนะ จะบอก,บอกให้สีสันเมืองไทย